มาวันนี้ผมจะมาซ่อมไม้นะครับหยิบ combo มาลิกามผมก็เป็นช่างไม้มาก่อนแล้วผมซ่อมเลยไง ขออนุญาตใช้ perk ปัญญามหาหายนะและเรียบร้อยครับซ่อมมาแล้ว1แผ่นเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงผมขอซ่อมไม้ก่อนนี่เลยซ่อมไม้ต่อแล้วอสมพ่นยากันยุงอีกแล้ว <laughs> เอาล่ะ ซ่อมแผ่นไม้ต่อไม่ต้องห่วงว่าผมเป็นช่างไม้เก่าไง เรียบร้อยแผ่นไม้หายเจ็บพี่ตองสร้างงานสร้างอาชีพไปแล้วปัญญามหาหายนะ ซ่อมไม้อีก1แผ่น อุ้ยถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่องหรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมากนะครับขอบคุณครับโอเคครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่ผมพี่ตองจากช่อง MrToNGx0 เองนะครับและวันนี้เราอยู่กันใน Dead by Daylight หรือว่า Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้ผมจะหยิบตัวละครอย่างลิกามนะครับตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน Dead by Daylight นะทุกคนต้องขอบคุณน้องซันนี่นะครับที่สนับสนุน DLC The Walking Dead มาให้พี่นะครับพี่ก็เลยมีตัวใหม่ได้ใช้แล้วและนี่ครับวันนี้ ผมหยิบเซต perk ปัญญามหาหายนะนะครับมา combo กับเซต perk เปิดกล่องโอ้โหบอกเลยว่าซ่อมไม้กันเพลินๆนะทุกคน แล้วผมยังหยิบ Offering นะครับเครื่องเส้นนะทุกคนเพิ่มกล่องไปอีก2ใบนะทุกคนเรียกได้ว่ากล่องแบบเต็มพื้นที่ ได้ซ่อมไม้กันแบบรัวๆนะทุกคนจะเป็นยังไงไปดูกันในคลิปครับผมไปกันเลย let's go มาแล้วครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในด่านร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้วนะทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่กับลิกามนะครับตัวละครใหม่ที่เพิ่ง เข้ามาร่วมกับเกม Dead by Daylight นะผมเพิ่งจัดมาเลยต้องขอบคุณ น้องซันนี่นะครับที่สนับสนุนเงินมาซื้อ DLC ตัวนี้เลยนะครับผมก็ได้ใช้ละคือ มาวันนี้ผมจะมาซ่อมไม้นะครับหยิบ combo มา perk ของลิกามนะครับปัญหามหาหายนะโอ้โหแค่ชื่อ perk ก็อ่านโคตรยากนะครับทุกครั้งที่เราเปิดกล่องนะจะได้1 stack แล้วถ้าเราได้2 stack เมื่อไหร่นะครับเราจะซ่อมไม้ได้1แผ่น แล้วผมไปไก่ปูเหมือนคิดว่ากำลังจะขึ้นมา ลงมาไหม โอเคไม่ลงไปหาคนอื่นสวยแบบนี้ก็สวยดิผมมีโอกาสได้เปิดกล่องอะทุกคนมาเลย เรามาวัดดวงกันหน่อยกล่องแรกที่เราเปิดจะได้เป็นอะไรเอ่ย ขอของดี อุ้ยตัวนู้นควันขโมงอสมลงพื้นที่พ่นยุงเหรออุ้ย โอ้ยไฟฉายม่วงทุกคน ของโคตรแรนะครับ เปิดกล่องแรกก็ของแรซะแล้วอุ้ยกระเป๋าพยาบาลม่วงอีกโอ้โห ดวงก็ดีพอเราเปิด2กล่องปุ๊บ perk ปัญหามหาหายนะปุ๊บเราจะ active นะทุกคน ทำให้ เฮ้ยคิดว่าอยู่กับผม ไม้มีก็ต้องใช้แบบนี้ เรามาเยอะมากตรงนี้3แผ่น ต้องได้ใช้สักแผ่น โดด เอ้ยเอาโหติดอะไรเนี่ยรางน้ำ เดินติดรางน้ำ โอเค วนต่อ กับ killer killer the bite the bite โอ้ย เพื่อนเรา สายควันด้วยนะ ควันขโมงโอ้โหควันท่วม โอเคทุกคน สวยแล้วมีเพื่อนมาดึงเราแหละ โอ้โหพกควันคนละอัน สงสัยผมต้องไปเปิดกล่องเอาควันมาเปิดมาแล้วล่ะ จะได้ตึงๆโอเคขอบคุณครับผม สวยไปแล้วเราปั่นไฟกันหน่อยเครื่องนี้ครับผม ยังไม่มีแผ่นไม้ให้เราซ่อมนะครับเพราะว่าเหมือน killer จะยังไม่พังแผ่นไม้สักแผ่นเราก็เลยซ่อมไม่ได้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอก่อนเมื่อไหร่ที่มีแผ่นไม้ให้ผมซ่อมก็เจอกันเดี๋ยวผมซ่อมได้ไม่ต้องห่วง เพราะผมมี perk สร้างงานสร้างอาชีพอย่าง perk มหาหายนะไม่ใช่ปัญญามหาหายนะ ชื่อ perk ก็จำยากกับสุดๆนะ โอเคไปอีกหนึ่งครับทุกคน มีหรือยังไม้ คือถ้ามีไม้ให้เราซ่อมมันจะขึ้นเป็นไฮไลท์สีเหลืองๆอะไรนะครับ แต่รู้สึกว่ายังไม่มีนะไม้แผ่นที่ผมพับไป killer ก็ยังไม่พัง เฮ้ยนู่นไงเจอแล้วหนึ่งแผ่น มาแล้วครับในเวลาสร้างงานสร้างอาชีพลิกาผมก็เป็นช่างไม้มาก่อนแล้วผมซ่อมเลยไง ขออนุญาตใช้ perk ปัญญามหาหายนะและเรียบร้อยครับซ่อมมาแล้วหนึ่งแผ่น อ๋อหอยไปแล้วหนึ่งแผ่น จากนั้นเราไปเปิดกล่องต่อครับทุกคน standby รอไว้เลยนะครับไม้พังเมื่อไหร่ผมซ่อมอีก ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ต่อหนึ่งด่านเนี่ยจะมี ประมาณ5กล่องใช่ไหม เราน่าจะซ่อมได้ประมาณ4หรือ5แผ่นนี่แหละทุกคนโคตรเยอะนะครับ 4-5 แผ่นนี้ไม่ใช่น้อยๆอุ้ย แล้ววันนี้ดวงดีจัดเปิดได้โอ้โหไฟฉายม่วง2อัน ของโคตรดีแล้วเครื่องปั่นไฟเสร็จไปอีกหนึ่งอันนี้อะไรแผนที่กากๆไม่เอาไม่ใช้วิตรงนี้มีไม้ให้ผมซ่อมอีกมาเลยแล้วพี่มาซ่อมแผ่นไม้ต่อ สร้างงานสร้างอาชีพ เอาล่ะ ซ่อมแผ่นไม้ต่อไม่ต้องห่วงว่าผมเป็นช่างไม้เก่าไง เรียบร้อยแผ่นไม้หายเจ็บ มา ซ่อมเสร็จเราก็เปิดกล่องต่อครับทุกคน ซ่อมรัวๆนะอันนี้ไปแค่2แผ่น แล้วผมเปิดอีก ยังไม่พอครับ2แผ่นมันยังน้อยไปนะครับระดับพี่ตองมันต้อง3หรือ4แผ่นเท่านั้น วางเลย เก็บระเบิดควันก่อนแล้วเราลื้อต่อนี่เลยนะครับพอเราเอามา combo กับ perk การประเมินจะทำให้เราเปิดกล่องซ้ำได้ โอเค กล่องปั่นไฟไม่ค่อยดี ไปดีกว่าเราหาไม้ซ่อมต่อทุกคน เฮ้ย เตโนวัน perk อะไรอะ โอเค ยังติดอยู่ อยู่ดีก็ติดโนวันตกใจหมด ตอนนี้น่าจะไม่มีไม้ให้เราซ่อมแล้วถ้าให้ผมเดา คือถ้ามีอ่ะมันน่าจะขึ้นไฮไลท์สีเหลือง เฮ้ยนู่นไงเจอละ แล้วผมดึง จังหวะทีเผลอ ดึงเสร็จเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงผมขอซ่อมไม้ก่อนนี่เลยซ่อมไม้ต่อแล้วอสมพ่นยากันยุงอีกแล้ว <laughs> ยุงมันเยอะเลยไงครับช่วงนี้อสมลงพื้นที่กันหนักมาก แล้วผมซ่อมไปแล้ว3 แผ่นครับทุกคนตอนนี้ ซ่อมได้ไม่ต้องห่วง หากล่องเปิดต่อข้างล่างใต้ดินมีอีก1กล่องนะ ผมเปิดไปแล้วทั้งหมด3กล่อง อุ้ยตรงนู้นมีอีก1แสดงว่าด่านนี้มี5กล่องครับทุกคน มากล่องที่4ขออนุญาตเปิดกล่องนี้ก่อนเลย เปิดต่อไม่รอแล้วนะครับเจ้าวันนี้ โอเคได้กระเป๋าพยาบาลม่วงครับทุกคน เอาวางทิ้งไว้ก่อน จากนั้นเราเก็บไฟฉายม่วงขึ้นมาของที่โคตรแรงที่สุด แล้วลื้อต่อ เอาของดีคนนี้ อ๋อกล่องซ่อมนะครับ น่าจะดีนะคะเนี่ยนะผมรู้สึกว่าเปิดได้ไฟฉายม่วง2อันนี่คือดวงโคตรดีนะทุกคน ตรงนี้มีไม้ให้ซ่อม ไม่ต้องห่วง พี่ตองสร้างงานสร้างอาชีพไปแล้วปัญญามหาหายนะ ซ่อมไม้อีก1แผ่น อุ้ย4แผ่นเข้าไปแล้วครับทุกคนตอนนี้ ซ่อมไม้แบบเยอะมาก ตาหนึ่งซ่อมได้4แผ่นโคตรโกงเลยนะแบบ ให้เพื่อนใช้แบบ ยาวๆนะครับไม้มี แต่เสียดายด่านนี้มีกล่องแค่4 5 5กล่องถ้ามี6กล่องผมซ่อมได้อีก1แผ่นแล้วเนี่ย มันจะมีบางด่านนะครับที่มี6กล่องแต่ด่านนี้มีแค่5กล่อง โอเคเรียบร้อยไป เหลืออีก2เครื่องเท่านั้นทุกคนหาเครื่องปั่นไฟกันดีกว่าระหว่างนี้ เราจะได้ออกกับหล่อๆโกโก้ โอเคตรงนี้น่าจะมีเครื่องปั่นไฟ1เครื่อง เรามาแล้วครับไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ อย่าโอ้โหถ้าโดนนี่โกรธ มา นี่ไงเอาไป1แผ่นแล้วเอาไปอีก1บอร์ดแถม ไฟฉายให้อีก1บอร์ดเพราะเปิดกล่องมาได้ของดี combo แล้วโคตรดีโคตรโหดโคตรอันตราย ตามไหม ตามอยู่ โอเคตรงนี้มีไม้ที่เราซ่อมเอาไว้ใช่หรือเปล่า ฉีกออกมารอบนอก ย่อๆย่อๆแล้วเหมือนจะเห็น อย่างโอ้โห killer ก็แข็ง1แผล ชิบหายละฉีกไปตรงนี้ไม่ค่อยดีเลยทุกคน อ๋อ ฉีกมาที่โล่งๆ killer ตาลายอ่ะคือแบบเสพควันเข้าไปเยอะ อันตรายต่อยุง และอันตรายต่อคนไปดีกว่าเราฉีกก่อน ตอนนี้ไม้แผ่นนี้ผมใช้ไปแล้วใช้เองกับมือจำได้ โอเคแล้วเหมือน killer กำลังจะไล่คนอื่น โอเคเรามาแอบฮิวในมุม ขอบ map Killer อุ้มเพื่อนไปชิวๆอยู่นะผมว่าตอนนี้ เพื่อนเพิ่งจะตก phase 2ส่วนผมก็ phase 2เรียบร้อยถ้าโดนอีกทีก็คือกลับดาวบนลักเดียว แต่ผมว่าผมไหว อย่างแค่เครื่องเดียวเองชิวๆ มีคนไปดึงแล้วเนาะ โอเคมีคนไปดึงแล้วครับ ผมไปดีกว่า อันตรายยังไงไม่รู้อะเสียงหัวใจดังขนาดนี้ ขึ้นมาแอบข้างบนก่อน ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วครับพี่ โอเค killer ได้เพื่อนนะครับแล้วอสมพ่นยากันยุงครับตอนนี้ตาลายทั้งคนทั้ง killer อยู่ในควันกันแบบนี้ ช่วยกันจุ่มครับตอนนี้เครื่องสุดท้ายละ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วโหแล้วมี perk ทำงานเป็นทีมบอกเลยว่าจุ่มสามแป๊บเดียวก็เสร็จโคตรไวเลยดิโอ้โหความไวของเครื่อง โอ้เสาขาวชัดเจน น่าจะไม่เสร็จแล้วล่ะ ถ้ามีเสาขาว โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปฮิวเพื่อนก่อนแล้วกัน เพื่อนมาแอบอยู่ตรงนี้ โอเค killer กำลังไล่ จิไว้ ข้างหลังเลย เฮ้ยไม่ดี แบบนี้ไม่ดี ผมบอกให้เพื่อนหนึ่งที เฮ้ย ชิบหายละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหระยัดไม้มาเลยหนึ่งแผล แล้วตรงนี้โล่งๆอย่างเงี้ย ที่เดิม เฮ้ยแล้วเพื่อนเฟสสุดท้ายแล้ว โอเคอสมลมควัน ลมควัน ทันปะ โอ้ไม่ทันทุกคน โอ้โหควันก็ไม่ช่วยอะไร หมุนหัวใจที่แตกสลายไปแล้ว มันก็ซ่อมยาก โอเคหนึ่งเครื่องสุดท้ายเลยว่าผมไปซ้ำเครื่องเดิมดีกว่าเครื่องเดิมก็ใกล้เสร็จอยู่แล้วนะ ป่ะเดี๋ยวเรากลับไปซ้ำเครื่องเดิมตรงนู้นไกลๆ เฮ้ยมีคนล้มกลางแบบ ไม่ถึงว่าไม่ทันไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน เอาละ ชิบหายละตึงเครื่องสุดท้าย เกมเริ่มตึงเครื่องสุดท้าย แล้วตอนนี้ผมหาใครไม่เจอแล้วกันนะครับ ไม่รู้เพื่อนไปอยู่ไหนบ้าง แอบอยู่ตรงนี้จะดีหรือเปล่า โอเค killer วิ่งอยู่กลางถนน เช็คคนเช็คเครื่อง เฮ้ยเจอคนเจ็บละ เฮ้ย ไม่ได้เจอแค่คนเจ็บ โอ้ killer เติมเพื่อนเจอเพื่อนตามเพื่อน งั้นผมไปดึง จังหวะนี้แหละ จังหวะพี่เกม ฮีโร่ฮีโร่อุ้ยแต่เพื่อนก็ phase สุดท้ายเหมือนกันอีก แล้วผมฮิวให้เพื่อนเลย มานี่ก่อน ตอนนี้มีกระเป๋าม่วง นี่เลยครับ ใช้ของให้เกิดประโยชน์ไหนๆก็เปิดกล่องกระเป๋าม่วงมาแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์เลยละกัน รอบผมมาเขากลับมาแน่นอน ตอนนี้ผมแอบ อุ้ยโอ้โหนึกว่าเห็น ตกใจนะครับจังหวะเมื่อกี้นึกว่าคิดว่าเห็นว่าเราแอบอยู่ ข้างหลังกังหันลม เฮ้ยเสียงหัวใจมันดังมากเลยอะทุกคน ผมหวาดระแวงไปหมดแล้วตอนนี้ คิวตัวเองไประแวงไปนะครับ พอปะวะทุกคน นิดเดียวโอเคเสร็จทันอยู่ พอดีเป๊ะนะ เครื่องปั่นไฟเหลืออีกหนึ่งเครื่องอสมอยู่ตรงนู้นแน่นอนนะครับเปิดควันลมจุด ส่วนผมมาซ้ำครับเครื่องตรงนี้ จากตอนแรกใกล้จะเสร็จนะทุกคนตอนนี้เหลือนิดเดียว แย่แล้วไง อย่าบอกนะว่าเครื่องสุดท้ายวัดกันที่หลุม เอาละถ้าแบบนี้แล้วก็ อุ้มซะด้วย ค่อยๆย่อง แอบดูก่อนคิดได้แขวนไหนอู้แขวนอยู่นู่นเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราเดิน อ้อมบ้านใหญ่โอเคคิดว่าจะไปเครื่องที่เราปั่น เรียบร้อยแล้วผมอ้อมมาแล้วหลังบ้าน จังหวะนี้แหละ มีเวลาให้ดึง ทันปะ น่าจะทันนะผมว่า แล้วผมมาดึงแล้วเพื่อน ไม่เคยทิ้งกัน ไปครับเจอกัน เฮ้ยตรงนี้มีกล่องอีกหนึ่งใบ เราลองเปิดกล่องไหม เผื่อได้กุญแจ แต่แถวนี้ไม่มีไม้แล้วโดนโล่งๆแบบนี้ ชิบหายละ โอ้ อดทนไว้ มีไม้บอแถวนี้ ไม่เหมือนคิดว่าจะหลง เอาไปเจอเพื่อนแทน เอาล่ะทุกคน อุ้ยคิดว่าอุ้มด้วย แย่ละอันนี้มีอะไรระเบิดควัน ของใครไม่รู้ เดี๋ยวเราเปิดกล่องกันไปลุ้นเผื่อได้กุญแจแดง อย่างน้อยยังมีโอกาสให้เปิดท่อลงหลุม ขอลุ้นหน่อย แรงเฮือกสุดท้ายขอร้องละกุญแจ กุญแจ โอ้โหกระเป๋าพยาบาล ต้องวิ่งหาหลุมวะทุกคนถ้ามัวแต่ฮิวหลุมไม่เจอแน่นอน ฟังเสียง เร่งเสียงเลยจังหวะนี้ เฮ้ยเงียบกริบ เงียบกริบเลยทุกคน หลุมไปอยู่ไหน อันนี้ควันดำๆไม่ใช่หลุม เฮ้ย เจอแล้วไง อยู่เตียงรอ แล้วไปครับผม ไก่ปู โอเคครับเกมนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับเซต perk ซ่อมแผ่นไม้ไปไง โกงอยู่นะซ่อมแผ่นไม้ได้สี่แผ่นนะทุกคน ถ้าด่านไหนมี6กล่องบอกเลยว่าซ่อมได้5แผ่นโอ้โหใช้กันแบบตึงๆนะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วยังไงไปเจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอปืนครับผม